สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะพามาทำกระถางต้นไม้อย่างเล็กนะคะ ก่อนอื่นเลยเราก็เตรียมเส้น3ชุดเหมือนเดิมนะคะ ตามคลิปเลยค่ะ จากนั้นเราก็เตรียมชุดที่1นะคะ มัดยางไว้ แล้วก็เรียงออกมานะคะ ชุดที่1นี้จะมี7เส้น จากนั้นก็หาสมุดหรือว่าของที่ว่าหนักๆทับไว้เพื่อไม่ให้มันเลื่อนนะคะ เริ่มด้วยการยกเส้นที่2 เส้นที่4 เส้นที่6 และนำเส้นชุดที่2มาขัดไว้นะคะ จากนั้นสลับ ยกเส้นที่1 เส้นที่3 เส้นที่5 เส้นที่7แล้วก็นำเส้นที่2มาขัดไว้ สลับยกเส้นที่2 เส้นที่4 เส้นที่6 นำเส้นชุดที่2มาขัดไว้ ทำสลับกันไปอย่างนี้นะคะ ต่อไปก็ยกเส้นที่1 เส้นที่3 เส้นที่5 เส้นที่7 แล้วก็นำเส้นชุดที่2มาขัดไว้ ชุดที่2นี่ก็จะมีทั้งหมด7เส้นเหมือนกันนะคะ ยกสลับกันไปจนครบ7เส้นเลยค่ะ ค่ะ แล้วเมื่อครบทั้ง7เส้นแล้วเราก็ นำ เส้นชุดที่1มาขัดไว้นะคะ ตามช่อง เพื่อไม่ให้เส้นมันเลื่อนตอนที่ว่าเราจะขึ้นแผงสานนะคะ ขัดไว้ทั้ง4ด้านเลยค่ะ จากนั้นเราก็เอาสมุดออก เอายางออกนะคะ แล้วก็หมุน จัดเส้นให้ชิดกัน แล้วก็ขัดให้ครบทั้ง4ด้านเลยนะคะ เมื่อครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะ ก็ให้พลิก กลับมาเพื่อที่จะบีบ เป็นก้นตะกร้านะคะ ให้เป็นทรงทั้ง4ด้านเลยค่ะ เมื่อครบทั้ง4ด้านแล้วนะคะ เราก็จะเลือกด้านใดด้านหนึ่งเพื่อที่จะนำเส้นที่3มาขัด ไว้นะคะ เพื่อที่จะทำตัวตะกร้า ก็เริ่มจาก ยกเส้นที่1นะคะ 3 5 7 นำเส้นที่3มาขัดไว้ แล้วก็สลับยกเส้นที่2 เส้นที่4 เส้นที่6 แล้วก็นำเส้นชุดที่3มาขัดไว้ ให้ทำสลับกันไปอย่างนี้นะคะ จน ครบทั้ง9เส้นนะคะ ชุดที่3นี้จะมีทั้งหมด9เส้นค่ะ เมื่อครบทั้ง9เส้นแล้วนะคะ เราก็จะได้แผงอย่างนี้นะคะ จะได้ตัวตะกร้าแล้วค่ะ ด้านหนึ่งเราก็ ดึงนะคะ ให้มันชิดกัน ทำไปดึงไปนะคะ จากนั้นเราก็จะขัดเส้นไว้กันหลุดนะคะ ด้านบน แล้วก็ด้านข้างนะคะ ต่อไปเราจะมาเริ่ม ทำมุมที่ด้านขวามือก่อนนะคะ นับจากด้านบนมา เส้นที่9นะคะ สานขัดลงไปนะคะ ยกตามคลิปเลยค่ะ เมื่อครบทั้ง9เส้นแล้วก็ขัดไว้นะคะ แล้วก็ได้1มุมแล้ว ต่อไปเราก็ สานต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะ สานไปจน สุดเส้นเลยนะคะ พอสุดเส้นแล้วเราก็ขัดไว้นะคะ ก็จะได้1มุมแล้ว ต่อไปเราก็จะขึ้นมุมที่2นะคะ ก่อนขึ้นเราก็ดึงเส้นให้ชิดก่อนนะคะ จากนั้นก็นับจาก ด้านบนมา เส้นที่9 ดูว่าเส้นที่9เนี่ยตรงกับมุมแรกหรือเปล่านะคะ จากนั้นเราก็ สานขัดไว้สัก2เส้นก่อนนะคะ สานไปเรื่อยๆจนครบ9เส้นแล้วนะคะ เมื่อครบ9เส้นแล้วเราก็ขัดไว้นะคะ แล้วก็ดึงเส้นให้ชิดกันนะคะ ดู ว่า มุมตรงกันหรือเปล่านะคะ แล้วก็ ด้านนี้เราก็จะขัดไว้ก่อนนะคะ ตอนนี้เราก็ได้2มุมแล้วนะคะ ต่อไปเราก็พลิกมาด้านซ้ายมือนะคะ ซ้ายมือนี่เราก็จะนับลงมาเส้นที่9เหมือนเดิมนะคะ ดูว่า เส้นที่9ตรงกับมุมไหม แล้วเราก็ เริ่มขัดเลยค่ะ ขัดไปตามแนวเลยนะคะ ให้สานไปขัดไปนะคะ กันเส้นหลุด ตอนนี้ก็จะได้3มุมแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นมุมที่4 มุมที่4ก็ เหมือนเดิมนะคะ ดูว่าให้ตรงกันหรือเปล่านะคะ มุม ก็เอาเส้นสุดท้ายเส้นที่9นะคะ สาน ขัดกันไปเลยนะคะ เมื่อสานจนครบ9เส้นแล้วนะคะ เราก็ขัดไว้นะคะ ขัดด้านข้าง แล้วก็ขัดด้านบนนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้เส้นหลุด ก่อนขัดเราก็ดึงให้ชิดกันนะคะ ทั้งสองด้านเลยค่ะ ตอนนี้ก็ จะมาประกบเข้าเป็นรูปตะกร้าแล้วนะคะ วิธีประกบก็คือสอดไปตามเส้นเลยค่ะ ตามช่องนะคะ ให้ตัวตะกร้าติดกันนะคะ ตอนนี้ก็จะประกบกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็ดึงเส้นให้ชิดกันนะคะ แล้วก็ขัดไว้ ไม่ให้หลุดนะคะ ดูตรงไหนที่ว่าเป็นช่องว่างนะคะ เราก็ ดึง ให้ชิดนะคะ พอดึงเสร็จแล้วนะคะ เราก็สอดเส้นไปตามช่องเลยค่ะ ก็จะได้ออกมาเป็นรูปแล้วนะคะ จากนั้นเราก็ ดึงเส้นด้านในนะคะ ด้านในกับด้านนอกพร้อมกันนะคะ ให้เส้นมันตึง จากนั้นก็จะมาเก็บปากตะกร้าแล้วนะคะ ดึงมาตามช่องเลยค่ะ เส้นเว้นเส้นนะคะ เก็บอย่างนี้ไปจนรอบตัวตะกร้าเลยนะคะ เส้นเว้นเส้น พอครบเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาเก็บเส้นที่เหลือนะคะ สอดมาตามช่องให้เป็นห่วงนะคะ จนรอบตัวตะกร้าเลยค่ะ จากนั้นก็เก็บเส้นด้านในนะคะ ตัดออก ทั้งด้านในแล้วก็ด้านนอกนะคะ เส้นที่เหลือ พอเก็บจนรอบแล้วก็จะออกมาแบบนี้นะคะ จากนั้นให้นำเส้นปิดขอบตะกร้านะคะ ที่เตรียมไว้มาสอดตามห่วงเลยค่ะ สอดจน รอบปากตะกร้าเลยนะคะ จากนั้นก็จะมาบรรจบกันนะคะ พอมาบรรจบเราก็สอดไปตามช่องเลยค่ะ แล้วก็ดึงตัวที่เป็นห่วงนะคะ ปิดลงมานะคะ รอบตัวตะกร้าเลยค่ะ ปิดลงมาให้หมดเลยค่ะ จากนั้นก็ เก็บเส้นปากตะกร้านะคะ โดยการสอดไปตามช่องเลยค่ะ สอดไปเรื่อยๆจนหมดเส้นเลยนะคะ หรือว่าถ้าเห็นว่ายาวเกินก็ตัดออกได้นะคะ จากนั้นก็จะมาเก็บ เส้น สอดไปตามช่องเลยนะคะ เก็บเส้นรอบตัวตะกร้า อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนสุดท้ายแล้วนะคะ ได้รูปตัวตะกร้าแล้วนะคะ ถ้าเราเห็นว่ายาวเกินเราก็ตัดออกได้นะคะ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็มาบีบให้เป็นทรงนะคะ เป็นทรงตะกร้า อันนี้ก็จะเป็นตะกร้าที่ใส่ของจุกจิกเล็กๆน้อยๆนะคะ หรือว่าจะใส่เป็นต้นไม้กระถางต้นไม้เล็กๆได้นะคะ แต่ถ้าเป็นกระถางใหญ่ๆนี่ จะต้องเสริมด้วยลวดตรงขอบปากนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะมาทำให้ดูนะคะ ขอบคุณนะคะที่รับชม